สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศี ประจำวันที่ 16-30 กันยายน ปี 2567 คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีพฤษภค่ะ เพราะศรัทธา เพราะการคิดดี ทำดี ปฏิบัติดี ย่อมเป็นหนทางสู่ความสุขความสำเร็จ ทำอย่างไร อาจจะไม่ใช่เพราะเพียงแค่ความศรัทธา แต่ต้องเป็นความมุ่งมั่น เป็นความพยายาม มันเป็นสิ่งประกอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ที่บางครั้ง มันก็ไม่สามารถพูดอธิบายมาออกมาหมดได้ บางทีความงมงายกับความเชื่อมั่น มันก็อาจจะเป็นเหมือนเป็นสิ่งที่เดียวกันหรือก้ำกึ่งกัน แต่เชื่อมหาเดวีนะคะ เชื่ออย่างมีสติ ศรัทธาอย่างมีขอบเขต แล้วจะนำทางให้เราสู่ความสำเร็จ มหาเดวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกัน เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีพฤษภค่ะ ผู้ชายสูงขาวหุ่นใหญ่ จะทำให้คุณทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ บุคคลลักษณะนี้ อาจจะเพิ่งรู้จักหรือรู้จักกันมานานแล้วก็เป็นไปได้ เน้นเป็นเพศชายค่ะ ระวังการทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง การทะเลาะวิวาท บางครั้งเราไม่ได้ดึงดันเอาเรื่องกับเขา เขามาดึงดันเอาเรื่องกับเรา จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทาง การติดต่อ การเซ็น การเบิก การกู้ การขึ้นโรงขึ้นศาล เอกสารวีซ่าพาสปอร์ตต่างๆ ที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันในช่วงระยะเวลานี้ ระมัดระวังเรื่องคดีความด้วยค่ะ แต่ยังไงก็ตาม วันเวลาจะนำทางคุณให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ กงล้อแห่งความสุขจะนำทางคุณให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ ลึกๆในใจมีเรื่องเจ็บปวดทรมานใจ แต่บางครั้ง ก็ไม่สามารถออกจากปมตรงนั้นได้ เพียงได้แต่เก็บไว้ข้างใน แต่สิ่งที่ดีที่สุดเราอาจจะหาใครสักคนที่เราไว้ใจ เพื่อระบายความรู้สึกมันก็จะโล่งขึ้นนะคะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภโชคฟลุกๆกำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ ระมัดระวังความชั่วร้าย มารร้าย สิ่งไม่ดี ของไม่ดี คนไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน หรือแม้กระทั่งความรัก ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรัก หรือคนโสดไปพบเจอคนรู้ใจ แต่ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ เหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับการงานที่ต้องทำต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาต้องยืนหยัดด้วยตัวเองต้องสู้ด้วยตัวเองค่ะการงานจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นการสอบการแข่งขันมีข่าวดีเจ้าของกิจการการเปิดสิ่งใหม่ๆจะนำทางสู่ความสำเร็จค่ะการเงินแม้จะมีเข้ามาไม่ขาดมือแต่ช่วงนี้มีเกณฑ์การลงทุนก้อนใหญ่การลงทุนนี้จะประสบความสำเร็จค่ะจะได้เงินจากธนาคารจากแหล่งเงินจากสถาบันการเงินเงินกู้เงินก้อนเงินตกเบิกจะมีเข้ามาในมือค่ะจะได้พบเจอกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศการเดินทางไกลต่างประเทศคนต่างชาติต่างภาษาที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันหรืองานต่างประเทศก็เป็นไปได้ค่ะเกณฑ์ของความรักช่วงนี้ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้าไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่มีสติในการเลือกใครสักคนหนึ่งที่จะอยู่เคียงข้างถึงแม้ว่าคุณจะวาดหวังไว้กับความรักความสุขสมบูรณ์ก็ตามแต่ต้องมีสติในการตัดสินใจในทุกสิ่งค่ะแต่ยังไงก็ตามคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจแน่นอนหรือคนมีคู่ อาจจะมีเกณฑ์การตั้งท้องมีบุตรมีข่าวดีกับลูกกับบุตรกับบริวารแต่อย่างที่มหาเดวีบอกค่ะบางครั้งสิ่งที่ดีๆกำลังจะมีเข้ามามันก็มักจะมีมารผจญมีมารมาขัดขวางเพราะฉะนั้นมีสติให้ดีค่ะในการตัดสินใจเพราะความรักคนโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจที่เขามีคู่ครองแล้วหรือเขามีคู่อยู่แล้วก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะคนอายุน้อยลูกเด็กบริวารจะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจนำอุปสรรคปัญหาความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวลใจมาให้ค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศงานด้านต่างประเทศหรือคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจที่เป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นไปได้ขอให้ระมัดระวังอย่างที่มหาเดวีบอกค่ะช่วงนี้คนมีเจ้าของมักจะมาวอแวหรือเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันให้ตัดสินใจให้ดีค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะสรุปสำหรับชาวราศีพฤษภประจำวันที่16ถึง30กันยายนปี 2567 เกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนการงานการค้าการขายถึงแม้ต้องยืนหยัดด้วยตัวเองคุณจะประสบความสำเร็จค่ะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดอาจพบเจอคนรู้ใจวาดหวังความรักความสุขสมบูรณ์แต่ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของหรือแม้กระทั่งคนที่มีคู่อาจจะมีอุปสรรคแต่ก็อาจจะมีโชค คือคนเราการทำนายอย่างที่มหาเดวีบอกบางทีวันเดือนปีเกิดเดียวกันแต่การทำหรือการบุญมีต่างกันไปอาจจะได้ต่างบางคนอาจจะผิดหวังแต่มหาเดวีดูในการ รวมไว้ก็คือให้พิจารณากับความเป็นจริงด้วยค่ะ อย่างที่บอกคนมีคู่ระมัดระวังการนอกใจรักซ้อนซ่อนรัก แต่อาจจะได้พบเจอคือการตั้งท้องมีบุตร อาจจะมีทั้งโชคและความผิดหวังที่เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันสำหรับคนที่มีคู่ค่ะ ดูให้ดีตัดสินใจให้ดีค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่มีโชครางวัลใหญ่ที่จะมีเข้ามาสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ การเดินทางไกลจะได้พบเจอกับคนที่คุณรอคอย สุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆด้วยค่ะ